ในมือผมอันนี้นะครับก็คือเตา MSR WhisperLite นะครับ เป็นเตาน้ำมันที่ เหมาะมากสำหรับเวลาเราจะไปเดินป่าหรือว่าเอาไปใช้ทำอาหารในแคมป์ก็ได้นะครับ ข้อดีของเตารุ่นนี้ก็คือ หนึ่ง คือมีน้ำหนักเบาแล้วก็มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ เราพับเก็บลงมาแล้วเนี่ยเหลืออันแค่นี้เอง น้ำหนักก็เบาหวิว เอาใส่เป้เอาใส่รถไปได้สบายมากนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ระบบกลไกของเตาเนี่ยมันไม่ซับซ้อนนะ มันง่ายมาก เพราะฉะนั้นมันไม่มีชิ้นส่วนที่มันจะพังเสียหาย ทำให้มันเป็นเตาที่ทนมากจริงๆนะครับ อย่างเตารุ่นนี้ออกแบบมาก็ประมาณ สามสิบ ปีแล้วนะครับ มันเป็นดีไซน์ที่เรียกได้ว่า perfect แล้วล่ะ มันถึงผลิตมาได้นานขนาดนี้ คราวนี้เราลองมาดูวิธีการใช้งานเตารุ่นนี้กันดูนะครับ เวลาเราใช้นะครับ ก็คือเรากางขา มันจะมีสามขานะครับ กางออกมาลักษณะนี้ คือตัวเตาตัวนี้พอกางมาแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าหน้าตัดพื้นที่สำหรับในการวางหม้อเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างใหญ่ ตัวไฟตรงกลางก็ค่อนข้างกว้างนะครับ ทำให้เราสามารถใช้กับ หม้อที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ได้ นั่นก็คือเวลาเราไปแคมป์เนี่ยสามารถหุงข้าวด้วยเตานี้ได้สบายมากนะครับ พอเรากางมาเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เสียบเข้ากับ ตัวปั๊มนะครับ ตัวปั๊มเนี่ยมันจะมาในชุดของมันนะครับ เราก็สามารถเอาไปใส่กับขวดน้ำมันทั่วๆไปแบบมาตรฐานได้นะครับ ปึ๊บ เสียบเข้าไป ปึ๊บนะฮะปึ๊บนี้ ล็อกเข้ามานะครับ โอเค คราวนี้เราก็ปั๊มนะครับ ปั๊มลมเข้าไปในขวดน้ำมัน โอเคนะครับ คราวนี้ขั้นต่อไปนะครับ ก็คือเราเปิดน้ำมันออกมานิดนึงนะครับ ให้มันมาอยู่ที่ใต้เตาด้านล่างตรงนี้ ให้มีน้ำมันโผล่มานิดเดียวนะฮะ ไม่ต้องถึงกับเยอะมากนะครับ เปิดให้มันออกมานิดนึงก่อน ตอนเราเปิดครั้งแรกมันออกจะออกมาช้านิดนึงนะครับ โอเคนะครับ อ่า พอมีน้ำมันอยู่ข้างล่างตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จุดไฟปิดน้ำมันก่อนนะฮะ ปิดอย่าให้น้ำมันไหลเพิ่มนะครับ ให้มันมีกองอย่างนิดเดียวก่อน เราก็จุดไฟนะครับ โอเคนะครับ จุดให้มัน เผาน้ำมันให้มันหัวมันร้อนก่อนนะครับ พอเดี๋ยวพอน้ำมันที่เราเปิดค้างไว้ตอนแรกเนี่ยใกล้ๆหมด เราก็เปิดตรงนี้ต่อนะครับ เพื่อให้น้ำมันมันไหลออกมาเพิ่ม แล้วก็จุดเตาขึ้นมา โอเค ตอนนี้เราก็ปล่อยให้มัน ไหม้น้ำมันให้มันร้อนก่อนนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะเป็นไฟมันจะแรงลักษณะนี้เริ่มปกตินะฮะ โอเคครับพอน้ำมันไฟเริ่มเบาแล้วเราก็เปิดน้ำมันออกมานะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่า ลักษณะไฟแล้วก็ขาวางมันเนี่ยมันกว้างนะครับ เราสามารถ วางหม้อขนาดค่อนข้างใหญ่อย่างนี้นะฮะหม้อ Flex สามของ MSR เนี่ยเป็นหม้อขนาดสามลิตรนะครับ ซึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางมันเส้นผ่าศูนย์กลางอาจจะประมาณ น่าจะสักเก้านิ้วหรือสิบนิ้วเนี่ยวางได้สบายมากนะครับ เราก็สามารถต้มน้ำหรือหุงข้าวหรือว่าทำกับข้าวอะไรก็ได้ ถือว่าเป็นเตาที่สะดวกมากนะครับสำหรับเวลาเราไปเดินป่าหรือว่าเราไป camping โอเคนะฮะเราไปลองต้มน้ำกันดู ตอนนี้เราต้มน้ำเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้เดือดแล้วนะครับ ถ้าเราดูที่หม้อใกล้ๆนะครับ เราจะเห็นว่า จุดที่มันเดือดเนี่ยมันเป็นวงกว้างมากนะครับ ก็คือความร้อนมันกระจายได้กว้างทำให้เราถ้าเราหุงข้าวก็จะ มันก็จะไม่ไหม้อยู่ตรงกลางอย่างเดียวนะฮะมันก็จะสะดวกมากเหมาะมากจริงๆเวลาเราจะถอดเก็บนะครับ ถอดจากขวดน้ำมันตรงนี้ แล้วก็ปลดสายตรงนี้ออกมานะครับ ถอดออกมาได้เลย ข้อดีของตัวปั๊มของ MSR ก็คือว่าเราสามารถจะคาตัวปั๊มไว้ที่ขวดน้ำมันได้เลยนะครับทำให้มันเก็บความดันไว้ได้ตลอด เวลาเราใช้งานใหม่เนี่ยเราก็ไม่ต้องมาปั๊มใหม่นะครับเราก็เสียบสายแล้วก็ จุดเตาได้เลย สมมุติถ้าเวลาเราใช้นะครับ เรารู้สึกว่ามันไฟมันเบาหรือว่ามันรู้สึกเหมือนมันจะตันอะไรเงี้ยนะครับ วิธีการแก้ไขเนี่ยง่ายมาก ไม่ต้องถอดอะไรเลยนะครับ เราแค่คว่ำแล้วก็เขย่าเขย่าตัวเตานะครับ ในตัวเตาตรงนี้เนี่ยมันจะมี shaker อยู่ ซึ่งจะทำหน้าที่แยงนมหนู เวลาที่เราเขย่าแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการทำความสะอาดนมหนู แค่นี้เองนะครับ ถ้าสมมติมันถ้าสมมติเราอยากจะทำความสะอาดที่มากกว่านี้ เดี๋ยวลองติดตามในอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายการทำความสะอาดแบบละเอียดกันอีกรอบหนึ่ง อุปกรณ์ของ MSR นะครับ ทุกชิ้นเนี่ยเขาออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบาแล้วก็ ทนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเตา whisperlite ตัวนี้ก็ เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่มีคุณสมบัติลักษณะนั้นนะฮะ อย่างตัวเตาตัวนี้ มันสามารถใช้กับเชื้อเพลิงที่เป็นเชื้อเพลิงเหลวนะครับ เขาออกแบบมาให้ใช้กับ white gas หรือว่าเบนซินขาว แต่ว่าอย่างที่เราใช้กันปกติที่ผมใช้กันนะครับ ใช้ โซฮอลนะครับ ก็ใช้ได้ไม่มีปัญหา เวลาเราใช้งานไปนานๆ ก็อาจจะมีการต้องทำความสะอาดบ้าง แต่ว่ามันก็ทำความสะอาดได้ง่าย ไม่ยากเลยนะครับทำให้มันเป็นเตาที่ ทนมากนะครับ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคา เหมาะมากสำหรับเวลาเราจะเอาไป เดินป่านะครับ ใส่เป้ไปเที่ยว เดินป่าไป camping ไปไหนก็ตาม มีพกติดตัวไว้ เอาติดตัวไป ใช้งานได้จริงๆครับ คุ้มมาก